โอ้ย เข้ามาทำอะไรเนี่ย
ก็ฉันจะเข้ามาถามพี่ว่าเราจะไปดูบ้านเช่าด้วยกันเมื่อไหร่
ไปเลยวันหลังค่อยมาคุยเดี๋ยวพี่สาวแกเข้ามาเห็นฉันก็ซวยอีก
ก็ฉันกลัวว่าถ้าเราคุยกันข้างนอกแล้วโปรยมาได้ยินเข้าโปรยไปบอกพี่ปรีขึ้นมาไม่ยิ่งซวยไปกันใหญ่เหรอพี่
งั้นค่อยคุยวันหลังที่ไม่มีคนอยู่บ้านไปออกไป
อย่างนั้นเนี่ยยิ่งไม่มีทางเลยเพราะทุกวันนี้เนี่ยนะพี่ปรีต้องทำงานก่อนร้านเปิดแล้วก็ทำงานจนร้านปิดส่วนฉันก็ต้องคอยไปรับไปส่งโปรยที่โรงเรียนทุกวัน วันเนี้ยฉันคุยกับคุณเข็มว่าพี่จะเช่าบ้านให้ฉันอยู่คุณเข็มบอกว่าอย่างพี่เนี่ยนะจะมีปัญญาเช่าให้ฉันทุกวันนี้ก็ไม่มีลูกค้ามาซื้อทัวร์แถมยังเกาะผู้หญิงอย่างกับปลิง
แล้วแกแน่ใจได้ไงวะ ว่าอีเข็มจะไม่บอกพี่สาวของแก
ฉันก็ต้องมั่นใจสิพี่เพราะฉันรู้ว่าคุณเข็มอ่ะอยากจะให้พี่หลงฉันจะแย่แล้วก็อยากจะให้พี่กับพี่ปลีหย่ากัน
ขออย่า ฝันไปเถอะอีเข็มเอ้ย
จะว่าไปอ่ะ หุ่นพี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
พูดอะไรของแก
ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพี่ปลีอ่ะถึงไม่ยอมเลิกกับพี่
นี่ขนาดแกเกลียดขี้หน้าฉันนะ ยังพูดแบบนี้ ทำไม ผัวเก่าแกหุ่นไม่ดีเท่าฉันเหรอ
เอาจริงนะฉันก็จำหุ่นผัวเก่าฉันไม่ได้หรอก ถ้าจะให้เปรียบกับพี่ก็คงนึกไม่ออกจริงๆอะ
ห่างผู้ชายนานนะ อย่าไปใช้สายตามองต่อหน้าพี่สาวเลยนะเดี๋ยวจะโดนไล่ออกจากบ้านซะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะ ฉันก็คงกลัวนะ แต่ฉันน่ะกำลังจะย้ายออกจากบ้านนี้อยู่ละ
พูดงี้หมายความว่าไง
ก็หมายความว่า ฉันไม่ได้กลัว กับการที่ฉันจะมองหุ่นพี่เลยสักนิดหนึ่ง เพราะต่อให้ฉันไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ ฉันน่ะก็อยู่บ้านอีกหลังนึงก็ได้ ว่าแต่เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องบ้านของเราถึงไหนแล้วนะ
แม่หิวไหมคะ
แม่ไม่หิวค่ะ แล้วนี่หนูกินข้าวแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค แล้วนานากับพ่อกินข้าวหรือยัง
นานายังไม่ได้กินค่ะ
ถ้าอย่างนั้นโปรยขึ้นไปตามนานาลงมากินข้าวสิลูกไป
ได้ค่ะ
ตกลงที่แกจะไปเช่าบ้านเนี่ย เป็นแผนของอีเข็ม หรือว่า มีจุดประสงค์อื่นกันแน่
เอาเป็นว่าฉันหาบ้านเช่าได้ละกัน แล้วบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของเพื่อนฉัน ต่อรองราคาได้ ถ้าเกิดพี่ว่างไปดูเมื่อไหร่ และเกิดพี่ไปดูแล้วพี่ชอบ พี่ก็สามารถวางเงินมัดจำล่วงหน้าสามเดือนได้เลยนะ ว่าแต่พี่อ่ะ จะไปดูบ้านเช่าของเราได้วันไหนอ่ะ
เอาโรย มาทำอะไรลูก
แม่ให้โปยมาตามนานาลงไปกินข้าวค่ะ
อืม โปรยลงไปก่อนเลย เดี๋ยวนารีบตามไป
คนอย่างฉันฆ่าได้ไม่ยอมพยายาม ผิดอย่างไรจะทำไม่กลัวสิ่งใด เมื่อไม่ชอบจะเป็นที่สอง ก็จำเป็นต้องร้ายห่อเปลือกสวยไว้หุ้มหัวใจแหลกเหลว